สวัสดีครับ นี่คือ insight News อาม ชุติมาช็อกอีกหลังความจริงปรากฏ โพสต์แช่งชุดใหญ่ให้ชีวิตพัง สืบเนื่องจากเรื่องราวสุดช้ำใจของนักร้องสาวชื่อดัง อาม ชุติมา ตามหาสร้อยข้อมือหนัก ห้า บาท พร้อมกับบอกว่า ของในบ้านหายทั้งเงินสดและทองคำรวมเกือบ สิบ บาท ล่าสุดสาวอามได้เจอสร้อยทองข้อมือที่ตามหาแล้ว รู้ตัวคนร้าย และรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เจ็บช้ำไปอีก เพราะคนก่อเหตุเป็นคนใกล้ตัว โดยทางด้านสาวอามได้โพสต์เฟซบุ๊กอาม ชุติมาบอกว่า หนูหาสร้อยทองเจอแล้วนะคะ เสียใจที่คนที่เอาไปเป็นคนใกล้ตัว หาเจอในรูปแบบขายไปแล้ว และ หนึ่ง เอาเงินค่าตัวไป สอง เอาเงินที่ทำประกันชีวิตไป หนึ่งแสนกว่า แต่ไม่ได้ทำ สาม เอาทองไปขาย ต่อมาโพสต์บอกอีกว่า มึงจำคำนี้ได้ปะ ใครเอาของกูไป ขอให้ชีวิตมึงไม่มีวันเจริญ หยิบจับอะไรขอให้มีแต่พังพินาศ ขอให้มึงมีแต่ความทุกข์ ร้อนระอุไปทั้งกายและใจ ทำอะไรไม่มีใครเมตตา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ